สวัสดีครับ วันนี้จะมา ปอก อาโวคาโดนะครับพันธุ์แฮส ที่บ่มไว้สุกแล้วนะครับ ตอนนี้ สุกสองลูก นี่นะครับ สุกแล้ว เราจะมา ปอกดูว่า สีมันจะน่ากินแค่ไหนนะครับ ปอกง่ายๆครับ อ่าเปิดดูแทนแทนแทน แทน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  อืม นี่ครับ สีก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เอาอีกลูกหนึ่ง อืม อันนี้คือสุกแล้วนะครับ บ่มไว้ประมาณ สี่วัน สี่วันกินได้ละ เป็นลูกที่แก่จัด นี่ เอา เม็ดออกก่อนนะครับ โอ้ย ติดกับ เม็ด นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ อาโวคาโดพันธุ์แฮสนะครับ ให้ลอง ชิมก่อนนะครับ แบบไม่ต้องใส่อะไรนะครับ รสชาติ รสชาติ มัน นะครับ เนื้อจะละเอียดมาก พันธุ์เฮสนะครับ อร่อยครับ อร่อยมาก ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับนี่ รสชาติอร่อย อันนี้เราจะมาลองกินกับ น้ำผึ้งนะครับ นี่คือน้ำผึ้ง ป่านะครับ น้ำผึ้งป่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองชิมดูนะครับ นี่เทลงไป ดูนะครับ อืม นี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำผึ้งนี้ มา ชิมดูนะครับ ว่ารสชาติ รสชาติมันจะเป็นยังไง กินเวลากินกับน้ำผึ้งนะครับ อือหือ อร่อยมากครับ อือหือ สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็น ราชาของอาโวคาโดจริงๆครับ มัน นุ่ม นะครับ เนื้อละเอียดมาก อร่อย ยิ่งกินกับ น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยมาก เยี่ยมมาก นะครับ แค่อาโวคาโดนี่ก็ อร่อยมากแล้วนะครับ ผสมกับ น้ำผึ้งเข้าไป เป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆนะครับ โอเคนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบ กินกับน้ำผึ้งก็สามารถ กินกับพวก นมข้นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่านี้ผมชอบกินกับน้ำผึ้งนะครับ อร่อยจริงๆครับ อร่อยมาก สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ อร่อยสมชื่อ อือหือ อร่อยอย่าบอกใครครับผม <laughs> จริงแล้วซื้อมา ผมซื้อมาโลนึงนะครับ แต่ว่ามัน ทยอยสุกครับ สุกทีละลูกสองลูกครับ อันนี้สองลูกแรกนะครับ สุกไปแล้ว บ่มไว้ประมาณสี่วันนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวถ้า ลูกที่เหลือนะครับ สุก เดี๋ยวจะ มา ถ่ายให้ดูอีกนะครับ นะ ยังไงก็ ลองทำดูนะ ลองชิมดู ลองซื้อมากินดูนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อ ก็ได้นะครับ สอบถามมา เพื่อจะหาให้ได้นะครับ ทั้ง น้ำผึ้ง ทั้งอาโวคาโดนะครับ อร่อยจริงนะครับ การันตีเลยนะครับ สำหรับคนที่ชอบกินอาโวคาโด นี่คือ ราชาอาโวคาโดนะครับ ของแท้ อืม นอกจากอร่อยนะครับ มันยังมีประโยชน์ มหาศาลเลยนะครับ ทั้งน้ำผึ้งแล้วก็อาโวคาโดนะครับ คนที่รักสุขภาพนี่ไม่น่าจะพลาดนะครับ เมนูนี้ ทำได้หลากหลาย แบบนะครับ แล้วแต่ว่าคนชอบนะครับ เราชอบแบบไหน โอเคนะครับ อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆ สุดๆครับ เคยกินมาแล้วทุกพันธุ์ เฮสนี่น่าจะ ที่สุดแล้วครับ นะ เดี๋ยวก็ถ้ามีพันธุ์อื่นมา เดี๋ยวจะลอง กินดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเหมือนเฮสไหมนะครับ หรือว่าอร่อยกว่า หรือว่าอร่อยน้อยกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้อร่อยมาก บอกเลยนะครับ อร่อยจริงๆ อืม กินแค่กินเฉพาะอาโวคาโดเฉยๆก็อร่อยแล้วครับ ใส่น้ำผึ้งเข้าไป อื้อหือ อร่อยจังหู้ กินเปลือกเข้าไปด้วยได้ไหมครับเนี่ย มันเหลือเกิน ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ นะ เผื่อมี เอ่อ อะไร ดีๆ จะมาลง ให้ ให้ดูนะครับ นะ กับช่องไร้สาระ ช่องที่ไม่เน้นสาระใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ